คือประเด็นเนี่ยมันมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเอาจริงถ้าใครติดตามสกู๊ปข่าวอมรินทร์ที่เรานำมาเปิดในทุบโต๊ะข่าวเนี่ยนะ
ต้องร้องอ๋อเลยค่ะ
ร้องอ๋อเลยคือตอนนี้สังคมสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะเอาขอภาพผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาหน่อยสิผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการเหมือนกับเปลือยกายเต้นโชว์ใน
อืม
Facebook ส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ให้คนดูผ่านทาง Facebook Live เนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกเลยนะครับว่าจากการตรวจสอบกรณีนี้พบว่าผู้หญิงคนนี้ผิดสองส่วนจิตดี
ค่ะสองส่วนนะคะ
ส่วนแรกคือ
ส่วนแรกก็คือต้องพิสูจน์ว่าหญิงที่เปลือยกายเต้นผ่าน Facebook นั้นเป็นใครค่ะ อีกส่วนหนึ่งเป็นความผิดของ
อืม
Facebook ที่ปล่อยให้มีการเผยแพร่คลิปอนาจารแบบนี้
อ้าว แล้วเบื้องต้นตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทจะต้องดำเนินการเนี่ยนะฮะในการไปจัดการแต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยนะฮะในส่วนของภาพนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะน้องคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาโชว์ผ่าน Facebook เนี่ยนะฮะที่ทีมข่าวได้ทราบมาเนี่ยคือเขาจะมีสติ๊กเกอร์ปิดหัวนมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเอาขาบังซึ่งนักกฎหมายเนี่ยเคยบอกจำได้ใช่ไหมหลายท่านบอก
อืม
คือถ้าโทษนะไม่ได้ทะลึ่งถ้าไม่เห็นหัวนมเนี่ย
ค่ะ ถือว่าไม่ได้อนาจาร
มันไม่ได้อนาจาร
อืม
มันก็เหมือนกับเวลาถ่ายชุดว่ายน้ำผู้หญิงอ่ะอย่างนั้นทำไมไม่โป๊ถูกไหมฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่สติ๊กเกอร์คุณหลุดหรือคุณไม่ได้ปิดอะไรข้างล่างอันนี้อนาจาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วแหล่งข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่เคยให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวของเราผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเมเปิ้ล
ค่ะ อืม
แล้วเธอเองเนี่ยก็เคยเปิดใจกับทางแหล่งข่าวเนี่ยนะฮะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอบอกว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเวลามาจ้างงานอันนี้มันเป็นงานของเธอแล้วเธอเองก็บอกว่าเวลาโชว์ผ่าน Facebook Live เธอก็ไม่ได้แบบแก้ผ้าจนหมด
ค่ะ
เหมือนกับนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าที่สำคัญคือนี่มันคือร่างกายของเธอ
อืม ค่ะ
แล้วเธอก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครแต่แน่นอนละฮะว่านักวิชาการก็เคยท้วงติงถ้าใครติดตามสกู๊ปข่าวของอมรินทร์ในช่วงทุบโต๊ะประเด็นคือเวลาโชว์เนี่ยมันไปติดเว็บ
อืม ค่ะ
ต่างๆไอ้เว็บพวกนี้เวลาเด็กมันเข้าไปเล่นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะถูกจูงเข้าสู่พนันลองฟังเสียงเมเปิ้ลหน่อยไหมฮะผู้หญิงคนนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเปิดใจกับแหล่งข่าวแล้ววันนี้ตำรวจกำลังตามล่าตัวเธออยู่เสียงที่คนไทยอาจจะยังไม่เคยฟังมาก่อนฟังฮะ
ดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องให้ลูกค้าจับเราไม่ต้องไปขายเหล้าหรือว่าไม่ต้องไปเต้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ่อคนเยอะๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือดูผ่านจากกล้องไงคะเหมือนแบบการทำงานออนไลน์นะคะแต่แต่ทีเนี้ยอันนั้นคือต้องอยู่บนเวทีเสร็จแล้วก็ต้องลงมาขายสติกเกอร์ให้ลูกค้าจับนี่นั่นคือเราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับลูกค้ากว่า แต่อันนี้คือเหมือนทุกคนใกล้ชิดกับเราผ่านหน้าจอ ก็ให้คางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คางให้แบบเอ่อยั่วท่านนู้นท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทำค่ะอ่าหนึ่งอยู่ที่ feeling ด้วยเพราะต้องมีช็อตเด็ดตลอดนะคะอยู่ที่ feeling ว่า วันนี้โชว์แบบนี้ปั๊บช็อตเด็ดเราจะคืออะไร แต่ถามว่าต้องมีถอดไหมไล่ทีละ step มีแน่นอน เพราะว่าคนดูอยากอยากให้เมเปิ้ลถอดตลอด หนึ่งเราอาจจะเปิดตัวในการถอดด้วยความแรง แรงปั๊บลูกค้าหรือว่าสมาชิกคนติดตามก็เลยติดแง่ที่ว่าเราต้องถอดอย่างเงี้ยค่ะ
เวลานั้นแบบมีคนแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
มีค่ะเยอะเลย ทั้งด่าทั้งว่าทั้งติทั้งชมทั้งรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากถ้าไปอ่านจะขำๆมากเพราะถ้าสั่งให้คางอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบคางชื่อพี่เต้ยพี่แม็กพี่อะไรก็ว่าไปแล้วก็คางให้เขาอะนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็แบบอยากได้อารมณ์ feel นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อายไหมเวลานั้น
ไม่อะค่ะถือว่าเป็นการแบบเอ่อตอบสนองสมาชิกแฟนคลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อายนะค่ะทำอะไรบ้างก็จะมีแบบ
ที่เคยที่เคยทำมา
ที่เคยทำนะคะก็จะมีการเหมือนประมาณ ช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบแล้วแต่ว่า limit การช่วยตัวเองจะมากจะน้อยนะคะแล้วก็แบบว่า ยั่วยวนอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อให้คนดูเนี่ยได้รู้สึกมี feeling ตามจุดเด่นอาจจะเป็นคนที่แซ่บมั้งคะ <laughs> อันนี้ถ้าอยากรู้แซ่บจริงไม่จริงต้องลองชมแล้วก็ติดตามเรื่อยๆนะคะหรือจะมาชิมนะคะ
อ่ะก็เอาละฮะประมาณนี้